นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ
ได้ยินเสียงไหม วันนี้ได้ รับนิมนต์มา ให้ข้อคิด ในธรรมะ คือก่อนที่ ได้ ได้เดินเข้ามาญาติโยมก็กำลังนั่งสมาธิ ซึ่งเป็น สิ่งที่สำคัญ ของของการ การปฏิบัติ พูดถึงการ ดูแลจิตใจของเรา การนั่งสมาธิ เป็นเป็นการฝึกจิตใจของเราให้ให้ให้มีความสงบ เพราะว่า จิตใจเราถ้าหากว่าขาดความสงบแล้วไม่สามารถที่จะ คิด ออกหรือพิจารณาหรือเห็นอะไรชัดเจน ตราบใดที่ จิตของเรา ก็ครอบงำโดยความ ฟุ้งซ่านความวุ่นวายการคิดนึกต่างๆหรืออารมณ์ ที่ขึ้นขึ้นลงลง อย่างนี้เป็นจิตใจที่ ไว้ใจไม่ได้ เป็นจิตใจที่ จริงก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ หรือได้ก็ได้น้อยๆนิดเดียว <laughs> มันก็มีจิตใจแต่มันก็ใช้ไม่เป็น แต่อย่างนี้เป็นเป็น เป็นเอ่อ เป็น เป็นความรู้ที่เราต้องหรือความสามารถที่เราต้องพยายาม ฝึกให้มีเกิดขึ้น คือการทำจิตใจ ให้เกิดความสงบ ในการทำความสงบ คนส่วนมากก็จะคิดว่า ความสงบนั้นก็อยู่ที่ ไม่มีความคิด คือถ้า คือมันมันสงบไม่ได้มันจิตจิตของเราก็ไม่ยอมไม่ยอมหยุดและยังคิดนี่คิดนั้น เลยทำความสงบไม่ได้ แต่พูดตามความเป็นจริง เรา อย่างนี้ก็เป็นการคิดผิด เพราะว่า เราจะ คิดโดยความสงบก็ได้ ความความคิดนั้นนะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ ยับยั้งได้ ทันทีหรือ หักห้ามไม่ให้เกิดขึ้นเลยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แล้วก็เรายังต้องรู้จักใช้ความคิด ให้เป็นประโยชน์กับเราให้ได้ อย่าง หลวงพ่อชาท่านก็เคยถาม ลูกศิษย์นะว่า คือมีคนเดียวในโลกนะที่ไม่คิด จะเป็นใครเนาะ ก็ คนก็ว่าอ้าวหลวงพ่อไหมเนี่ยก็ไม่ใช่แล้ว จะเป็นพระอรหันต์นะไหม พระอรหันต์ไม่คิดนะแต่ว่าไม่ใช่ ไอ้ของจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่คิดนะ ก็ไม่ใช่ อ๋อแล้วไอ้คือใครนะ เอาคนตายนะ คนตายไม่คิดนะ ไอ้ อย่างนี้ คือตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็จะยังมี มีการคิดอยู่ เลย ทำยังไงจึงจะให้ความคิดนั้นอยู่ใน สิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สิ่งที่จะได้ ช่วย ให้ เกิดความสงบด้วย คือในในลักษณะหนึ่ง คือเราต้องเข้าใจธรรมชาติของจิตใจ ธรรมชาติของจิตใจอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน คือจะมีโดยหลักหลักหลักใหญ่ๆนะคือจะมี กุศลธรรมกับอกุศลธรรม สิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่คือสิ่งในจิตใจของเราที่เป็นกุศล จะเป็นของคิดก็ดีจะเป็นอารมณ์ก็ดีเป็น ทัศนะการมองโลกก็ดี จะเป็นกุศล หรืออกุศล ใน แล้ว อกุศล กับกุศลก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะ ของมัน ก็อย่างที่ หลวงพ่อพุทธทาส ท่านได้ตั้งสำนวนเอาไว้ตั้งนานหลายสิบปีมาแล้ว ว่า สะอาดสว่างสงบ อันนี้เป็นอันนี้เป็น เอกลักษณ์ของกุศลธรรม จิตใจที่มีกุศลก็จะมีลักษณะที่สะอาดสว่างสงบ ที่เป็นอกุศลก็จะมีเอกลักษณ์เช่นเดียวกัน คือมันจะ คือจะมีการที่ว่า ไม่สะอาดในลักษณะแส่สาย ฟุ้งซ่าน อันนี้เป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์ของอกุศลทำให้นิ่งไม่ได้ถ้าจิตจิตเป็นอกุศลคิดโดย คิดก็ดีมีอารมณ์ก็ดีที่มี ความความโกรธความเคืองความไม่พอใจหรือความอยากได้ มันไม่สงบนะ มันนิ่งไม่ได้มันเป็นโดยธรรมชาติของมัน เราจำเป็นที่จะต้องเออยอมรับเออมันเป็นอย่างนั้นเลยเราก็ต้อง เราก็ สว่างในลักษณะที่ เบิกบานแจ่มใส มันก็ตรงกันข้าม ถ้าหากว่าจิตมีความจิตมีอกุศล ก็จะครอบงำโดยความความมืดมนความ ความปอด ไม่สามารถที่จะมองได้ทุกด้าน ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ สงบ คือจิตที่เป็นกุศลก็จะสงบ แต่จิตที่เป็นอกุศล จะจะไม่สงบจะจะมีความรู้สึกว่าวุ่นจะมีความรู้สึกที่สับสน มันไม่ มันไม่ชัดเจน และมันเป็นเป็นเราก็ต้องพยายามที่จะหาวิธีที่ ทำให้เรามีรักษารู้จักรักษากุศลธรรมไว้ รู้จักละอกุศลธรรมไว้ จะได้ความคิด ก็ได้ คือคิดให้มันดีคิดให้มันรอบคอบคิดให้มันเป็นกุศลอย่าง ในคำสอนของ ของพระพุทธเจ้าที่ เรียบเรียงที่หลัง เราก็ได้ สอน เรื่องของกรรมฐานคือกรรมฐานการฝึกจิตใจ เราจะมี สี่กรรมฐานสี่สิบอย่างสี่สิบแปดนะ คือจะเป็น หลักๆที่ที่ที่ใช้กันอยู่ ซึ่งก็มี หลายส่วน ของของของกรรมฐานสี่สิบ ต้องอาศัยการคิด อย่างที่สิบสิบประการพุทธานุสติ อนุสติแปลว่าระลึกถึง คือเราระลึกถึง อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งคือต้องคิด เรื่องใดเรื่องหนึ่ง คิดโดยการระลึกถึงคิดโดยการ ปลุกเร้า การสำนึกเช่นพุทธานุสติสำนึกระลึกถึง พระพุทธเจ้าธัมมานุสติ สำนึกระลึกถึงพระธรรมสังฆานุสติสำนึกระลึกถึงพระสงฆ์ในรูปแบบต่างๆที่ที่จะช่วย ให้จิตเป็นกุศล ที่ทำให้จิตได้ ได้ได้ทำ ให้ความสำคัญ กับกุศลธรรมหรือชาคานุสติ คือได้ระลึกถึง การให้ที่เราเคยทำความเสียสละที่เราเคยเคยมี เวลาเราระลึกถึงการให้ความเสียสละก็ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจ ศีลานุสติก็เช่นเดียวกันคือเราคิด คิดถึงระลึกถึง ศีลที่เราเคย รักษาไว้ความ ยับยั้งต่อกระแสของ ความประพฤติที่ไม่เหมาะ เราก็ได้ ภาคภูมิใจใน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 ศีลที่เราได้รักษาแล้ว ก็ทำให้จิตใจ มีความ ภาคภูมิใจ แต่มันอาศัยการคิด ถ้าไม่ได้คิดปลุกเร้าการระลึกถึง จิตไม่ได้เป็นกุศลบางบางทีก็อย่างละ หลายคนนะนั่งสมาธิ ดูลมหายใจเข้าดูดูลมหายใจออก ขอพับ ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก <laughs> รับไปเลยก็มีแหละ เคาะได้เคาะละครั้งแล้วค่อยตื่นขึ้นมาแล้วได้ <laughs> นี่มันก็คือคือเราพยายามที่จะยับคือมันก็ยับยั้งการการคิดมันก็ไม่อยากให้มีการคิดอยากให้สงบนะ แต่มันก็เราเราบางทีก็เนี่ยว่า รังเกียจการคิดแต่ถ้าจริงเราก็ต้องอาศัยการคิดนะ ได้เพราะว่าการคิดนั้น คือต้องยก ประเด็นอะไรสักอย่างขึ้นมาสู่จิตใจของเรา แล้วก็มันเป็นการงานที่เราต้องทำเช่นหรือใช้ คำศัพท์ว่าภาวนา ภาวนาส่วนมากก็จะภาวนาก็เรื่องของการทำสมาธิฝึกสมาธิ หรือการฝึกจิตใจ แต่ภาวนา โดย โดยรากศัพท์หรือคำศัพท์นะแปลว่าทำให้มีเกิดขึ้น คือเราทำให้มีเกิดขึ้นเราปลุกเร้าให้เกิดขึ้น คือเราทำให้มีเกิดขึ้นซึ่งกุศลธรรมทำให้มีเกิดขึ้นซึ่ง แนวคิดหรือทัศนะ ที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจเกิดความก็เกิดสะอาดสว่างสงบภายในจิตใจของเราคือเราก็ เราก็ปลุกเร้าให้มีการการคิดในในทางที่ดี คิดในทางที่ เป็นสาระคิดในทางที่เป็นประโยชน์ และอย่างที่เราอาศัยการคิด เราก็ได้ เหมือนกับเราฝึกจิตใจ ให้ได้รู้จัก การ ใช้ความคิดในทางที่จะ อย่างที่จะได้เกิดความความความเกิดกุศลธรรม ก็อย่างที่ บางที่ก็เป็น เรียกว่า ชาคานุสติ ศีลานุสติ บางที่ก็เป็นมรณานุสติระลึกถึงความตาย บางคนก็โอ๊ยไม่อยากคิดเรื่องความตายแล้วกลัว แต่ว่า คือถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้น เราก็ไม่เหมาะที่จะถ้ามันทำให้กลัวทำให้หวั่นไหว ทำให้ฟุ้งซ่านอย่างนี้ก็ไม่จำเป็น แต่ว่า บางทีมันคือเรา ในใน ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ วิธีการของพระพุทธเจ้าคือเป็นวิธีของผู้รู้จักฝึกหัดตัวเอง เราก็ได้ แม้แต่คำศัพท์ว่าสิกขาสิกขาคือการฝึกหัด ศึกษาในสมัยพุทธกาลนะมันไม่ได้ แค่เรียนหนังสือต้องฝึกต้องหัด เราก็การฝึกหัดให้ ระลึกถึงข้อใดข้อหนึ่งของของหลักของความเป็นจริง เราดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น เช่นบางคนก็ ระลึกถึง ความตาย ก็ทำให้เกิดความหวั่นไหวเกิดความกลัว บางคนบางคนก็ระลึกถึงความตาย ทำให้เกิดเกิดความไม่ประมาททำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับปลุกเร้า ความปรารถนาที่จะได้ ระมัดระวังใช้ ชีวิตใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งด้วยอันนี้จิต